ลอบมันจมนะครับหลังนี้ โอ้โหครับทั้งตัวเงินตัวทองทั้ง งูนะครับผมตายเลยครับ งูยังไม่ตายครับผม นะครับสวัสดีครับผม ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกับช่อง บ่าวเด็กใต้คนเดิมกันอีกแล้วนะครับ ก็ได้เวลามากู้ลอบดักปลากันแล้วนะครับพอดีฝนตกลงมาทุกวันเลยนะครับน้ำก็ขึ้นมาเยอะนะครับไปลุ้นกันนะครับ จะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมไปกันเลยครับผม อ่าครับไปกันเลยครับผมก็มาลุ้นหมายนี้กันก่อนนะครับ หมายนี้ผมใส่ไว้สองหลังนะครับผม จะได้ตัวหรือเปล่าก็ลุ้นกันครับ น้ำขึ้นมาเยอะเลยนะครับ จากที่ว่าครั้งก่อนที่ผมเข้ามาก็จอดรถข้างในนี้นะครับ อันนี้คือนู้นครับจอดข้างบนนู้นเลยนะครับ ก็เดินลงมานะครับน้ำขึ้นมาเยอะเลยครับผม ก็ครั้งก่อนที่ว่าดักอยู่ข้างในช่องนู้นนะครับก็ย้ายแล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันลึกนะครับ ย้ายขึ้นมาดักอ่าตรงข้างนอกนะครับตรงริมนะครับต้นไม้ที่มีป่าผักบุ้งนะครับ ไปลุ้นกันครับผม ใส่ไว้สองหลังนะครับหมายนี้ จะโดนหรือเปล่านะครับ อ่านี้ครับผมหมายป่า ในป่าผักบุ้งนี้นะครับ เฮ้ย รู้สึกลอยลื้อนะครับ ไอ้ยา โอ้โห ลอบหายอีกแล้วครับผม อืม โอ้โห เซ็งเลยครับลอบหลังนี้ก็ เป็นเหล็กเสียด้วยนะครับ โครงมันนะครับ อือหือ หายอีกแล้วครับผม นี่ครับพอฝนตกปลาเข้าดีๆนะครับ ไม่ได้มาดูแค่ อ่าสองวันเองนะครับผมไปเสียแล้วครับ หลังแรก สุดยอดจริงๆเลยครับ ไอ้พวก รอจ้อง ขโมยของคนอื่นนะครับ ไม่ยอมทำมาหากินนะครับผม มีทุกที่เลยนะครับขนาดว่าหยุดไปก็นานแล้วนะครับ นี่พอเริ่มนี้มาเริ่มหายอีกแล้วครับผม โอ้โหหลังแรกไปอีกแล้วครับ นี่นะครับเพราะอะไรที่ว่า ผมไม่อยากทำ อ่าลอบใหม่ใส่ใหม่นะครับ เพราะถ้าทำสวยๆของดีๆก็ ไม่เหลือนะครับผม ไอ้พวกชอบ ลักขโมยของคนอื่นนี่โอ้โห เทจริงๆเลยครับผม โอ้โหรอจ้องแต่เอาของคนอื่นทั้งเพเลยนะครับ สุดยอดเลยครับผม ลุ้นหลังที่สองนะครับ หลังที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ รู้สึกลอยลืออีกแล้วครับผมหลังนี้ ผมเพิ่งย้ายมาจากตรงนู้นนะครับที่ว่าอยู่ตรงนู้นนะครับย้ายมา เพราะว่าน้ำมันลึกนะครับย้ายขึ้นมาอยู่ตรงนี้ นี่ครับ มีหรือเปล่าครับผม โอ้โห มันเอาหมดเลยครับผมสองหลัง โอ้โห ไม่มีครับ โอ้โหจับให้ได้สักทีนะครับ อืมไม่มีครับ เอาหมดเลยครับผมสองหลัง โอ้โห เซ็งเลยครับผมวันนี้ หายไปเลยครับสองหลัง มาไม่เคยทันจับไม่เคยได้สักทีเลยครับผม ผมว่าน่าจะเป็นคนที่ว่า ดักลอบด้วยกันนี่แหละนะครับ หรือไม่ก็ ไอ้พวกที่หากินแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห เหนื่อยเลยครับแบบนี้ ลอบดีๆซะด้วยนะครับหาย ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดนะครับ กับอ่าพวกแบบนี้นะครับ พวกลักพวก ขโมยของคนอื่นนี่ครับ โอ้โหสันดานจริงๆเลยนะครับผม ก็ถ้าว่าพูดหยาบยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ทั้งเซ็งทั้งเสียความรู้สึกเลยครับแบบนี้ ไม่ยอมที่ว่าจะอ่า ทำมาหากินเองนะครับ ลอบก็ ทำก็ไม่ใช่ยากนะครับซื้อก็ หลังนึงก็ไม่ใช่กี่บาทนะครับ แต่ว่าอย่างว่านะครับไอ้พวกลักไอ้พวกขโมยนี่มัน ไม่ลงทุนเลยครับลงทุนแค่จ้องเอาของคนอื่นอย่างเดียวนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวลองไปลุ้นไปดูกันอีกหมายนึงนะครับผม จะได้ตัวหรือเปล่านะครับหรือว่าลอบยังมีอยู่อีกหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะหายไปอีกนะครับผม เซ็งเลยครับไปลุ้นกันครับ อ่าครับก็มาลุ้นหมายนี้กันอีกสองหลังนะครับผม ไม่ทราบว่าลอบยังอยู่อีกหรือเปล่านะครับ หรือว่า โดนอีกแล้วนะครับ เหนื่อยเลยนะครับผมไม่อยากจะ ดูเลยนะครับแบบนี้ สองหลังนู้นเสียดายนะครับ อ่าวันก่อนที่ว่าผมเข้ามาดูหมายป่า ผักกระเฉดไม่ได้ แวะเข้ามาดูนะครับ พอมาดูวันนี้ก็เรียบร้อยครับผมไปซะแล้ว สองหลัง ก็ผมว่าน่าจะอ่า ติดปลาไปด้วยนะครับ เพราะถ้ามันเอาแต่ลอบอย่างเดียวคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับน่าจะปลาเข้าลอบด้วย เซ็งเลยครับผม เจอแบบนี้ เฮ้ย เหนื่อยนะครับคน อ่า ไอเรา ทำมาหากินนะครับ หาอยู่หากิน ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ ความชอบส่วนตัวนะครับผม แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับหากินแบบนี้ก็สนุกนะครับ ได้ปลาไม่ต้องไปซื้อตลาดแต่ว่ามาเจอ ไอ้พวก อ่าจ้องลักเอาขโมยของคนอื่นแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับ โอ้ เหนื่อยใจเลยครับผมไม่อยากจะดูเลยครับแบบนี้ อ่าหลังนี้นะครับจะได้หรือเปล่าครับผม ครั้งก่อนก็ได้ ปลาช่อนนะครับหมายนี้ ก็ลุ้นว่าลอบยังอยู่หรือเปล่านะครับ มีครับผมลอบ อืม ดูเหมือนลอบตายเลย อะไรลอยอยู่นะครับ อืมโอ้โหตัวเงินตัวทองครับผม ลอบมันจมนะครับหลังนี้ โอ้โหครับทั้งตัวเงินตัวทองทั้ง งูนะครับผมตายเลยครับ งูยังไม่ตายครับผม งูเหลือมอ้อนะครับ ยังเป็นอยู่ครับ ตัวเงินตัวทองไม่รอดแล้วครับเพราะว่าขวดน้ำมันแตก เฮ้ย เหนื่อยเลยครับแบบนี้ นะครับ หลังนี้ ติดงูนะครับแล้วก็ตัวเงินตัวทองนะครับ ตัวเงินตัวทองตายแล้วครับผม ใครจะเอาไปกินมั่งนะครับ แล้วก็ปลาหมออีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมแกะ เอางูออกก่อนนะครับผม อันนี้นะครับผมตัวเงินตัวทอง ก็ตายแล้วนะครับผมแกะ เอาออกมานะครับตั้งไว้นะครับเดี๋ยวทีมงานจะมาเอาไปผัดเผ็ดนะครับผม ยังกินได้อยู่นะครับ แล้วก็นี้ปลาหมออีกตัวนะครับหลังที่ยกเมื่อกี้นะ ตายแล้วครับพองแล้วครับผม ทิ้งนะครับก็งูก็แกะปล่อยไปขวางนู้นแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับงูเหลือมอ้อนะ อ่าลุ้นกันอีกหลังครับผม นี่ถ้าว่าลอบไม่หายนะครับ ที่ว่าพาไปดูหมาย เลขเมื่อกี้นะผมจริงก็ ผมว่าปลาก็น่าจะเข้าด้วยนะครับผม เซ็งเลยครับ หลังนี้ครับ มีหรือเปล่า ไม่เข้าครับหลังนี้ ไม่มีนะครับไม่มีก็ใส่ไว้ที่เดิมนะครับค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับ ไม่เข้านะครับหลังนี้ อ่าครับผมก็สำหรับ คลิปนี้นะครับผมลากันก่อนนะครับผม ก็ลอบหายไปอีกแล้วนะครับสองหลังนะครับผม ก็มาดูหมายนี้สองหลังก็ได้ อ่า ตัวเงินตัวทองแล้วก็งูเหลือมอ้อนะครับแล้วก็ปลาหมออีกหนึ่งตัว นะครับผม ก็อีกหลังหนึ่งก็ไม่ไม่เข้านะครับ ก็ คอยมาลุ้นกันใหม่นะครับสักอ่าสองสามวันนะครับ เดี๋ยวต้องเวียนเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ ไม่รู้วันไหนนะครับผมว่าต้องเจอแจ็คพอตมั่งนะครับไอ้พวกที่ว่า ชอบลักขโมย ของคนอื่นนะครับผม ให้จับได้สักครั้งนะครับ รู้สึกเลยนะ จับให้ได้จับไล่ให้ได้ จับให้ได้ ไล่ให้ทันนะครับ ถามดูนะครับว่า อ่า ทำไมถึงชอบลัก หากินของคนอื่นนะครับผมไม่ยอมทำมาหากินเองนะครับ โอ้โหเซ็งเลยครับแบบนี้ นะครับก็ <laughs> ถ้าพูดยิ่งพูดมันก็ยิ่งยาวนะครับเรื่องแบบนี้ ก็ต้องลากันก่อนนะครับผมก็ต้อง อ่าขออภัยด้วยนะครับถ้าว่าพูดอ่าคำหยาบอะไรไปก็ต้องขอโทษอ่า เพื่อนๆด้วยนะครับเพราะว่าเสียอารมณ์นิดหน่อยนะครับลอบมันก็หายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง บ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆนะครับแจ้งเตือนก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเวลาผมอัปโหลดลงคลิป ก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับผม อ่ะลากันก่อนนะครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ ก็ไม่ได้ปลานะครับวันนี้ เสียอารมณ์นะครับลอบหายครับผมบ๊ายบายครับผม